พอกินไปพวกเต็มคำอ่ะใครเป็นผู้บุกเบิกมาวะเนี่ย ใครเป็นผู้บุกเบิกมาวะเนี่ย ดูดิเนี่ยคลาสสิกแม่สวัสดีครับหนุ่ม
ครับผมหน้าเผาครับ
ๆมากันบ่อยไหมครับที่ทำงานแถวนี้เหรอ
ใช่ครับ
ติดใจอะไรครับร้านนี้
มีปริมาณด้วยครับ
นี่หมูกรอบเหรอ
ใช่ครับผมหมูกรอบครับ
หมูกรอบแม่งอย่างอย่างเยอะอย่างแน่นเลยอะไรที่เด็ดครับที่นี่
หมูกรอบ
หมูกรอบที่เด็ดนะครับไปเลยครับอะไรที่เด็ดบ้างครับที่นี่ครับนี่คือวัตถุดิบขึ้นสดจากแถวนี้ทุกวันเลยใช่ไหมครับ
นี่มา นี่
โอ้โห
เดี๋ยวให้ดูเลยสดๆ
เห็นในเนี่ยเมื่อวานบอกกะเพรากุ้งหมูกรอบปลาหมึกใช่ไหมครับ
ครับผม
วันนี้ซีฟู้ดนี่ก็ขึ้นสดหมดทุกวันนะครับอันนี้คือชัดเจนเลยนะครับถ้าเกิดเป็นลายสีอย่างนี้เนี่ยขึ้นสดๆอยู่แล้วก็เห็นป้าเล็กเมื่อกี้นี่คือนั่งสับหมึกอยู่ป้าเล็กขายมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
สิบกว่าปีแล้วจ้า
สิบกว่าปีแล้วเหรอในโซเชียลนี่ก็บอกว่าทำนี่คือทำเยอะเพราะอยากให้คนกินอิ่มแล้วครับทำไมต้องเยอะขนาดนี้ด้วยครับป้าเล็ก
รักคนงานอ่ะ
แถวนี้คนงาน
รักลูกค้า
คนงานมากันเยอะใช่ไหมครับ ปกติต้องใส่น้ำปลาพริกหน่อยแต่รอบนี้คือไม่ต้องใส่เลยไข่แดงนิดนึงขอโทษนะครับ
โอ้โอ้โอ้ย
โอ้ ราดลงไปอย่างนี้ โปะด้วยปลาหมึกอย่างนี้ อืมอีกคำหนึ่ง
เกินต้าน
อืม อืมบางที่ผัดกะเพราแล้วแห้งไปก็มีผัดแฉะไปก็มีแต่คืออันนี้เหมือนกับผัดกำลังดีน้ำซอสมันพอที่มันจะเคลือบข้าวทั้งหมดทั้งจานเลยอีกสักหน่อยสักหน่อยอีกสักหน่อยแล้วแบ่งกันเอาหมูอะไรหน่อยกุ้งเหลือง ปลาหมึกนิดนึง ไข่ดาว อืม อืมเหงื่อแตกที่มุกหน่อยในระหว่างที่ทุกคนกำลังปาดเหงื่อแล้วก็โอ้จะอ้วกแล้ว <laughs> คุณป้าแถมมา
ยิ้มสู้หน่อยพี่
อันนี้อะไรครับคุณป้า
รวมมิตรรวมมิตร
รวมมิตรนะครับป้าเล็กบอกว่าอาหารมีหลากหลายมากมีพริกเกลือกะเพราผัดพริกแกงข้าวกระเทียมมีทุกอย่างแต่เราสั่งแต่สั่งแต่กะเพราป้าเล็กเลยอยากให้ลอง หอมซีอิ๊วดำมีความหวานนิดๆที่เข้ามาทำให้มันมิติมันกลมกล่อมมากขึ้นป้าเล็กเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับป้าเล็กครับ
ห้าโมงครับ
เปิดถึงห้าโมงเย็นนะครับ
เปิดตีสามตีสี่ตีตีห้ามากินได้แล้วขายมาสิบกว่าปีแล้ว
เปิดตีสาม ป้าเล็กเชิญชวน เอฟ ซี นะครับเชิญชวน เอฟ ซี มาทานที่ร้านนะครับ
มาเลยนะคะกับข้าวสดๆเด้งๆอิ่มๆจุกๆแน่นๆอร่อยร้อยแปดทับห้าคลองหงฝั่งใต้กดไปเลยอะไร
อ่า
ติ๊กต็อก ข้าวบึ้มได้เลย
ข้าวบึ้มครับผมสาวๆมาก็คนละจานกันเลยเหรอครับเนี่ย
หัวเลยลูกค้าใส่หัวเลย
ตั้งสายหัวกันแล้วตัวเล็กแค่นี้ทำไมสั่งกันคนละจานเมื่อกี้หนุ่มตัวเบลเลอร์เลยกินกันไม่หมดเลย